เทวดานะครับงวดที่ผ่านมาได้แปดหมื่นกว่านะครับ
มาแล้ว
ของพ่อปรีชาเพิ่นได้นะครับบ่แม่นพศใด
เขียนเลยก็คือบอกเป็นตัวไป
คือเพิ่นถือแปดหมื่นกว่าเพิ่นถือสามโตตรงนะครับ เพิ่นถือ หกสองเก้านะครับ ตรงๆนะครับ สี่ร้อยบาทว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าก็จะเว้ากันหลายเนาะเราก็เว้าให้ฟังเพิ่นได้ส่ำนั้นเพิ่นได้ประมาณ แปดหมื่นกว่าบาทครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมกันนู่นจะเรียกตามเนาะไปใช้มัน
กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับ
ว่าจะกินนั่น
พอกันยามมื้อเช้า
แต่บ่ใช่จะตั้งเสีย
อยู่บ้านนี่ละ พ่อใหญ่ปรีชาเพิ่นก็มาแล้วครับ
เถื่อแล้ว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเตรียมสมุดปากกามาเด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกามาครับ
ได้แล้วเฮากินได้กันที่ เอออย่างเราประจำ
ได้แน่ๆว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้
ใส่ใส่เนื้องัวก็ว่าจะซื้อมาสามโล
อาบน้ำเกือบบ่ทันพศก็ได้
เอาเงินไปแล้ว
เพิ่นมาแต่เช้าครับพี่น้องไปไป
พ่อว่า
พอ
ฟังพ่อปรีชานำกันครับ
เบียร์ลัง
นี่ของแท้ผมมาให้แล้ว
โอ้ยเบียร์ลังนึงบ่โอ้ยบ่ได้กินบ่ถือว่าไม่กินหรอกโก้
มาสู้มึงมาสู้มึง
โก้ บ่
คนละตัว
อืม
อืมคนละอย่างบ่มียี่ห้อบ่มีกาติ
อืม
ต้องมีกาติดตัวนี้มันของปลอม
อันอยากมีการติดเนี่ย ก็ต้องให้แอดที่เนี่ยเอาโอนเงินให้พ่อใหญ่พิชาเนี่ย
ไว้วันนั้นไหนบ่ถึงเลขเนาะ
ยังสี่แหละยังขัดใจข่อยว่า ข่อยส่งเขียนให้แล้วเอารวดวัน ค่อยให้เอารวดวัน มันยังข่อยถือยังสี่แล้ว
ถือ ถือถือที่เจ้าของ เอฟ ซี บ่ถือ
โอ้ยมาทุกวันเลยเนาะ ถือคือถือ
เอานี่ไหมเฮีย
ข่อยเนาะเปียไม่สงเสียเจ้าของมัน
เอาแล้วแล้วบอกไม่น่าไม่น้อย แม่
ตอนเขียนเจ้ามาเขียนนะเขียนงาม
เอาก่อนเลยเอาก่อน
เอาแล้วลดแล้วแล้วพ่อจะเอาที่แล้วความกันด้วย เรียนเจ้า เงินให้พศแล้ว พอ
ให้พ่อพันบ่
ไป
มันต้องได้เบียร์ลังนึง
เดี๋ยวเพิ่งกินเบียร์มันสิเมา
เนี่ย
กินเหล้าโทบ่เมา
เพื่อดาเพิ่นบ่มัก
โอ้ยมักคือเก่าล่ะย่ำ ย่ำกินก็กินย่ำ
ว่านั่นว่าเขาบ่มากินเนี่ยข่อยเอามาเนี่ยแซ่บขนาดคันบ่แซ่บข่อยบ่เอามา
โอ้ยกันจังซี่มันไม่ใครกล้ากิน
ข่อยสิซิบกินควันหมู่ข่อยสิกินให้เบิ่งว่าน่ะ
ขี่มันบ่ลอยเนาะมันของปลอม
บ่ได้ไปแตะต้อง กะติข่อยเนี่ยกดเคลื่อน กดที่น้ำโจกโจกโจกลงเลย
อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยกัน
ครับ
สิมาปล่อยบ่นี่มื้อนี้
ว่าสุดท้ายตัว
ไหนมาคุย
บ่ได้บอกนี่เลย
เอาเอาเอา
สุดท้ายจังไดนี่
สุดท้ายเลยจด
บ่ทันได้ปล่อยจักเที่ย สายเลขเอามาคุยกันก่อน
เออ
เลข
เอา
เอาเลขมาเขียนไว้เอาเลขมาเขียนไว้
มาเขียนไว้บัด
เออมาเบิ่งก่อน
อย่ามาขัดใจข่อยกัน
โอ้ย เลขร้อยตัวมันบ่ถึงก็อยู่
บ่มีดอกร้อยตัวดอก หมดเท่านี้เลยเนี่ย อย่าหัว
เฮ้ย
หมดเท่านี้
อย่าหัวว่าซั่นหัวก็บ่ได้
หัวก็บ่ได้
หัวกูบ่ได้
บ่ได้ บาดนี้เนาะ
สิเขียนใส่ๆแน่นี่นี่คือหลาย
คอยว่าให้เจ้าซื้อ คันคอยดังเจ้าก็ได้เงินแอดมิน
อ่ะ
YouTube ก็เด้อ
ได้เงินจังไดนี่
โอ้ก็
บ่ได้ซื้อเลขนำ
บ่ให้ซื้อ คันคอยดังพ่อใหญ่ปีศาจดัง
สิแจกบ่สิแจกบ่
เฮ้
สิแจกบ่
เอาคันพ่อใหญ่ปีศาจ
มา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 บ่ละร้อยละร้อยนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติว่าเนาะ
ฮะ อืม
ถือคอยบอกถือปุ๊บว่า
อ่า
แอดมินเจ้าลงแคปลงไล่คอยน่ะ
เขาถ่ายคลิปเลยไลฟ์สด
ได้สดเลยสดแล้ว
ว่านั่นพี่พี่น้องมานั่นแล้วนะ
เออเข้าใจแล้วจะเฝ้า จะเฝ้าเคล็ดเรียงเลขมานี่คอยเป็นผู้บอกเอามามานี่
อ่า
บายนั่นเอามานี่คอยเป็นผู้บอกเจ้าเฝ้าเขียน คอยเป็นผู้บอกเจ้า
วิ่งหยังมานี่วิ่งหยัง
วิ่งหกตัวเดียว
วิ่งหกตัวเดียว
ครับ
เอาหามันหอยมาหยังเอาหา
เอาก็เรียกคอยเรียกสูตรอุบลเนาะ
หาโอ้หกนี่เบิ้ลสูตรทุกบนบ่
แมนเออ นี่สูตรอุบลเบิดเลย
อ่าก็สู้พี่น้องตั้งมาที่ไล่สดน่ะ
ครับครับสูตรอุบล
อุบลคนอุดรติค่ะ
เออ
ก็พี่ทราบว่าดีพี่น้อง เอฟ ซี นั่นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเพิ่นอยู่กล้องเพิ่นกล้องรถนั่น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เออสวัสดีครับ
อืม ก็เพิ่นฟังว่าได้หลายปานใดก่อนเนี่ยเพิ่นถ่าฟังอยู่นี่
อืม
ได้ยักแสนกว่าหมื่นงวด
มังหันบ่
ครับ
ได้ อ่าแปดหมื่น กับ แปดพันนั่นเถอะ
เปียวมาจังได
ฮะ
เปียวมาจังได
ก็ถือสามตัวเนาะ
เปียวเรียกผู้ใดมาซื้อ
เอาก็เลขเจ้าของอยู่ได้นี่แหละ เดี๋ยวเสียเบิ่งดอกขันบ่เสียน่ะ
เนี่ยแล้วมามันบ่มีเนาะ
เออ เมื่อนั้นคอยเอาสิใช้เจ้าเขียนเจ้าคัดใจคอยเนาะ
อืม
สองเก้าว่ามีไปใส่นั่นยกเบิ่งแม่ เออ นั่น
เอาคือว่าสามตัว ซื้อสามตัวบ่
ซื้อสามตัวละคอย ได้ละนี่มั่งก้างเลย
บัดนี้ต่อมาแปลเรียกผู้อื่นมาปล่อยเรียกว่ามีอันนี้
บ่แม่นข่อยให้ที่แรกเจ้าก็จะได้ จะได้คักได้ได้ได้แน่
อ่า
ไว้หน่อยไป
แม่นแล้วพ่อปีซ่าเป็นอาจารย์ร้อยตัวแล้วเนาะ
บ้านนี้ข่อยก็ปวดหัวเด้ออยากหมุนหันตัวบัดบ้านนี้ก็เที่ยเดียวเด้อมื้อนกระถามข่อยข่อยก็จะบ่บอก เอาสิข่อยสิแน่นอนบ่บัดนี่ คันบ่มี
มันหลายตัวเนาะก็บ่อยากให้พี่น้องเพิ่นลงทุนเสียเงินหลายเนาะ
เอามักกะติดตามบ่มักกะผ่านวันเนาะ
พาไป
เออ ไม่ไม่บ่สอบบ่มักกะผ่านวันเนาะบ่ได้ว่าบังคับให้พ่อแม่พี่น้องให้เสียเงินนำนี่แหละ อืม
ซื้อเนี่ยมันลาบมันซื้อมาเขาลาบหู
คักบ่ เขียนไป
ไปซื้อนอน
ห่วยบ่ท่านเขียนแล้วบ่ท่านบอก
เดี๋ยวสิบอกให้เด้อ
สิได้เขียนใส่หยังมันจังสิหมด
เอามีเท่านี้บ่หมดที่ไสเอาสามตัวก่อนเนาะ
สามตัวมีจักโคจักหาง
มีสี่
สี่ครับ
เออ ฮะ
หืม
ไม่ต้องกลับ
บ่กลับ
ตรงตรงบ่
ห่วยบ่กลับมันบ่ได้
แล้วแต่สิกลับเอาเออ
สามตัวบ่ให้กลับว่านี่แหม
มีเวลาอยู่
แล้วแต่สิกลับเอา เออเอาเขียนไว้เด้อ เดี๋ยวสิวงกลมให้ดอก แปดเจ็ดเก้าตัวแรก
บอกบอกพี่น้องเพิ่นเขียนตามเขียนตาม
นะ
บอกพี่น้องเพิ่นเขียนตามแน่นั่นเพิ่นเบิ่งอยู่หั่น
ครับ
ครับตอนนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถ่ายเด้อบอกพี่น้องเพิ่นว่าให้เขียนตัวใด
แปดเจ็ดเก้าเด้อ ตัวที่สอง หกแปดห้า ติดหกคือเก่า ตัวที่สาม หกศูนย์เจ็ด ติดศูนย์นี่ตัวเดียว
วิ่งนี่ยังก่อนครับ
วิ่งหกตัวเดียว
หก
วิ่งหกตัวเดียว
โคโลนี่บ่
โคโล
ครับ
ตัวสุดท้ายหกแปดหก
สามตัวมีมีจะคูจะหาง ครับพอปีซ่า
นี่จะสี่ครับ
โอ้
การขีดเส้นใต้ให้วงกลมไว้บันสามตัวเนี่ย
มาสิ สามตัวตัวได้เนี่ยครับ
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
หกแปดห้า
ซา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 
เออ หมดเท่านี้แหละครับให้สอง ให้สองคู่เท่านี้แหละ
แปดสามตัวนี่ให้สองคู่บ่
แมน
แปดเจ็ดเก้ากับหยังก่อน
โอ้ย ยังเหลือหน่อยบัด
แปดเจ็ดเก้ากับ อ่า หกแปดห้า ติดหกคือเก้าเออ
หกแปดห้า
ครับ สูตรอุดรเนี่ยคนดูสูตรอุบลคนอุดรถึงให้
สองตัวมีจะคู่จะหางครับ
มีสี่คือเอา
ซีนี่บนหรือล่าง
น้ำกันหมดแล้วล่ะเอาฟังบัน
ทั้งบนทั้งล่างนะมีสี่คู่เป็นบ่
แมนทั้งบนทั้งล่างนี่
มีสี่คู่เป็นบ่
อ่า มันก็
แม่นบ่พอปีซ่าผมสิได้เขียนถือกผมสิได้จัด
เอาคอยที่บอกเจ้าเป็นตัวรถ
ผมสิได้จัดกระดาษถือก
เออ คอยที่บอกเจ้าเป็นตัวรถ
ครับ
เออ
ทั้งทั้งทั้งบนทั้งล่างนะมีสี่คู่อย่างละสองคู่บ่ครับ
มอแมนมันก็ย่างละสี่โต
เออขันว่าอย่างละสี่
เออ คอยเน้นให้ย่างละสองโต เอา
บนบนซีล่างซีบ่
ครับครับ
ผมถามนะต้องตอบตามคำถามผมเพราะว่าผมสิได้จัดกระดาษถือก
ครับมันยังสัตว์เนาะเออ
เออบ่แม่น เออ
เอาบ้านเนี่ย กา เจ็ดเก้าบ้านน่ะสองตัว
บนอันนี้บนบ่
บนครับ แปดห้า
บนเจ็ดเก้า
แปดห้า
แปดห้า
เออตัวร่องก็ ตัวร่องก็ เอ่อ คือให้กลับเพื่อนนะคือบอกศูนย์เจ็ดก็ เอาเอาศูนย์เจ็ดก็ได้เอาศูนย์เจ็ด
พอปีซ่าได้เก่งมากมันมีสี่คู่สี่หางก็อ่านมาโลด
เออ ศูนย์เจ็ด
ครับ
แปดเก้าหมดแล้ว
อืม
มันเท่านี้ล่ะ บาดนี้ อ่า
ศูนย์เจ็ดแปดเก้า
เออ
อันนี้บน
ตามพ่อปี
บน
นะครับ
บันนี้ล่าง
ล่างก็จะให้สองหางเด้อ อืม
คือว่าไม่ซี
มีสี่ล่ะแต่ว่าตัวเน้นคือเขาว่าเนาะ
อ่านมาให้มันหมด
เอออันนั้นเบิดเนาะ สามสี่
ครับ
สามเจ็ด แปดหก เก้าห้าเท่านี้ล่ะ จบแล้ว เน้นไปเน้นไป เน้นไปสองตัว
เก้าห้า
เออ ขีดเส้นใต้สองตัว ขีดเส้นใต้ให้ให้ เอ่อ
อย่า
ต้องมี
อย่าไปเข้า
ขีดเส้นใต้ให้สามเจ็ด
ครับ
สามสี่ หมดแล้ว
มีจะคุยจะหางกับพ่อปีชางวัดนี่
บนบนมีขีดเส้นใต้ตัวได้ครับ
บนขีดเส้นใต้ให้กันเจ็ดเก้ากับ แปดห้านะครับ
เจ็ดเก้ากับแปดห้า
เก้ากับแปดห้า
ครับ
นี่ชุดบน
สุดบน
ครับ
หมดแล้วหมดเท่านี้ละ วิ่งหกตัวเดียวจวดหกตัวเดียว
ครับ
นั่นมันยังคักบัน
วันนี้วิ่งหกตัวเดียวติ
ครับ วิ่งหกตัวเดียว อันนี้ เลขคือ
ชุดสามตัวนี้มีสองคู่
ครับ
เน้นทุกคู่
เน้นทุกคู่
ครับ
อืม
อันนี้เป็น เป็นเลข สูตรเลขคำนวณบ่ครับพ่อปีซ่ามีฝัน
คำนวณ
มีฝันบ่ครับ
สูตรอุบลฮะ
มีฝันบ่
ฝันดีค่ะฝันคักคันแน่วะ
ฝันว่าจังไหนพ่อปีซ่าเราสู้ฟังเลย
เออฝันว่าเทวดาน่ะมาบอกคักน่ะบอกคือเขาน่ะบ่ท่านสิถือสามตัวบ่
บ่งวดนี้แหมโคตร
งวดนี้ล่ะคือเขา
งวดวันที่สิบหกนี่แหมครับพ่อปีซ่าฝันบ่ครับ
ฝันแล้วฝันว่าเทวดาน่ะมาหยอคักให้หกตัวเดียวมาน่ะ
ให้หกตัวเดียว
แม่น
ครับ
เห็นได้หลานเอ้ย
ครับ
หกบ่หนีเด้อ มาสองตัวพุ่นแล้วว่าก็ยังว่าหกแปดหกกันล่ะ ตัวหนึ่งอ่ะเห็นว่าอยู่หั่นน่ะนั่นน่ะ คันว่ามันบ่มีเออให้คักให้นะ
เพิ่นมาว่าจังซ้ำนั้นหนึ่งบ่พ่อปีซ่าเพิ่นเว้า
เขียน
ข่อยฝันว่าแม่แย่ข่อยมันขึ้นบ่ได้น่ะ
บ่ฝัน
เออ
ปูปูย่าบ่
เทวดาน่ะ
เทวดา
แม่น อืม
บอกสู่ฟังบอกสู่พี่น้องฟังเนี่ยพ่อปีชา
อย่าไปอาศัยอัน อย่าไปอาศัยผีไห้ผีหน้าผีเจ้าผีเฮี้ยนนี่ยังก็อย่าไปอาศัย
บ่
อาศัยเทวดาโลด
ครับ
พ่อใหญ่ปีศาจเป็นลูกเทวดาเพิ่น คันพ่อให้ก็ได้พ่อว่าให้ก็ธรรมดาเนาะ
อืม
บัดนี้พี่น้องเพิ่นของใจว่างวดที่ผ่านมาพ่อปีชาให้พี่น้องตัวใดคือว่าถือคักถือแน่แท้ว่าซั่น
ถือข้างหน้า
หืม
ถือข้างหน้า
ถือเลขนะ
แม่น ข้างหน้าตัวเจ็ดเก้า เนาะจักสิว่าไงเนาะ
ครับ
อืม
มันคือว่าได้แปดหมื่น
ตัว เออ
คือว่าได้แปดหมื่น
เนี่ยแปดหมื่นเพราะว่ามันถือสามตัวเดี๋ยวผมให้แต่ที่แรกนะอืม
โอ้
อืม
ผมให้แต่ที่แรก
ชุดสองตัวพ่อปีชาถือบ่
ถือ ถือสองเก้าครับสองเก้า
อืม
อืม
สองตัวถึกสองเก้า
อืม เดี๋ยว
โอ้หลักฐานบ่ครับ
หลักฐาน
เนี่ยบ่เอาขึ้นมาก็ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นดอกมัน
อืมบ่เป็นหยัง พ่อปีชาบ่เป็นหยังบอกเพิ่นฟัง
มันไล่
นี่
ก็ได้พ่อปีชาถึกสอง ถึกหกสองเก้าเนาะ
ครับหกสองเก้า
เป็นเลขฝันบอกว่าพ่อปีชาหรือเลขสูตร
เลขสูตรครับเฮ็ดไว้ห้าตัว
อืมเอาไว้เอาไว้ซะ
เอาไว้ซะ
เอาลงเอาลงไว้ซะพ่อปีชาเว้า เลขสูตรเลขคำนวณสู่พี่น้องฟังได้มาจังไดไปจังไดครับ
ก็ได้มาจากสูตรอุบลนะคนอุดรนี่แหละเอาเป็น
อืม
สูตรอุบล
เลขประจำวันนี่แหละ
ว่า
เขาเป๊ะเลยดิ
เฮ็ดมาจากปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้วครับ
บุ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้พ่อปีชา
วันธรรมดาเลยเลขปล่อยมายี่สิบปีแล้ว
งวดที่ผ่านมาพ่อปีชา มาถาบ่ออกสิเผาสูตรว่าซั่นบอก
เออ
ปู่เพิ่นเลยมาผลักไสบ่หรือจังใดครับ
พักไส้แล้วขันบ่ออกกันขันบ่มีสองเก้าเผาสูตรเลยว่าเด้อ เห็นว่าจะ แต่ว่ามีผู้ขัดใจอ่ะ คือสรศิลป์เหรอว่าบ่เอาดอกบ่เอาดอกนี่ล่ะ
อืม
ขัดใจพ่อใหญ่ปีชา
ขัดใจแนวใด
ว่าเมื่อนั้นว่าวัดเอาเลขนะ
อืม
ก็เลยบ่ได้วันน่ะ
ว่าบ่ทันเอา
ว่าวัดเอาน่ะ มื้อนี้คือให้
เว้าว่า
มื้อมาถามข่อยเขาก็บ่บอกข่อย
บ่บอกเลยวะ
เออสัจจาคือสัจจานี่ว่า
ให้ มื้อนี้มื้อเดียว
มื้อนี้มื้อเดียว
ปล่อยมือเดียว
เอา
มื้อเดียวจบรถ
เศร้าเว้า
เศร้าเว้า
พี่น้อง เอฟ ซีเขียนไว้เด้อเด้อ
เออ
คันมีอีก
มื้อนี้
มือล้วนมาเป็นตัวปลอมบ่
ตัวปลอมของปลอมด้วย
บ่ บ่แม่น ลูกเทวดา
บ่เป็นลูกเทวดา
ครับ
พ่อใหญ่ปรีชาตัวปลอมด้วย
โอ้
ครับว่า
พ่อใหญ่พิชาตัวปลอมแล้วติ
อืม
ถ้ามือรุ่นมาเว้านี่มันตัวปลอมทันทีว่าซั่น
ตัวปลอม เออเออ เออ
ลูก
นี่เป็นสูตรสูตรอุบล
บ่แม่นว่าสิคุยบ่กเนี่ยเพี่ยห่อเงินที่นี่
ครับ
บุ้ย
มื้อนี้จัดเต็มจัดหนักมื้อนี้ เพราะว่าวันเสาร์เนี่ย
โอ้มื้อนี้วันเสาร์
พอวันอาทิตย์เพิ่นบ่ตีวันอาทิตย์
อืม
เป็นวันเลือกตั้ง
บ่เป็นหยัง คุยกันเรื่อง
การพนันห้ามเล่น
คุยกันเรื่องแนวทางเฮาพี่เฮา
ครับแนวทางเฮา
อืม
พี่น้องเพิ่นอยากได้ยินฝันพอปีศาจคือว่าปูมาเตะดากเตะสวงแม่นอีหลีบ่
ผู้ให้ต้องวัดแล้วต้องวัดอ่ะ
ครับ
เมื่อนั้นก็ว่า ให้หกตัวเดียวเนาะ
ครับ
คอมเมนต์ไว้เด้อแคปหน้าจอไว้ เออก็ยังบอกคำว่าเป็นวันเสาร์คือวันอาทิตย์นอนว่าอืม
ครับ
อืมพอสอบอกพอสอก็แล้ว มือได้มือนี้ได้โอกาสแล้ว มืออื่นก็ดี ยากจะนำผู้แทนไปเรียกตั้งเพิ่น
ครับอืมยัง
บ้านนี้ บ่ได้ปล่อยปล่อยมือนี้คือให้จบมือนี้เพิ่นเนาะ
จบมือนี้มือเดียวตัวใดตัวใดที่ให้ตัวเดียวมื่น
เอาไปรวยเลยเพิ่นเนาะ เออ
ให้ตัวเดียวตัวใดมื่น
ตัวใดพอ
ตัวเดียวมักคักมักแน่เนาะ
อืม
ก็มัก ตัวเดียวมันสิเป็นบ่ได้ได้ตัวเดียวคือหกเก้าน่ะ อืมอ้วนเอ่อได้ตัวเดียวคือหกกันน่ะได้ตัวเดียวน่ะเลขหกตัวเดียวน่ะ
อืม วางได้ก่อนได้ตัวเดียวคือหยังก่อน
คือหก
โอ้ตัวเดียวคือหก
ซื้อหยังก็สร้างกับบ่ติดหกบ่ได้เงินมันเนาะ
ครับเจ็บท้องมันบ่ครับ
เจ็บท้องรวดมันเนาะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดหกบ่พอ
ขอให้ติดหกครับขอให้ติดหก มักบ่มักก็ได้ ก็ให้หกแปดหกกันล่ะเจ้าคักว่าท่านมาสองตัวมันหกมัน ผู้ว่าน่ะ
พ่อปีซ่ามั่นใจปะงวดนี้พ่อปีซ่า
มันใจเต็มพันเปอร์เซ็นต์
ถ้าหกบ่มา
คันมกมาเห็นว่าได้ตอนข่อยว่าเถิด
ครับ งวดนี้พ่อบอกครับ
ถ้าคือเขาเลยเฮ็ดไม่หีไปตอกหำรถกัน
อืม
อืมคือคักเห็นไหมนี่
ดับดับแนวรถกันบ่มาน่ะ
บ่ได้ทับเล่าอีหลีเว้ย
อืมบ่ได้เอา เอาวิ่งหกล่องเจ็ดเลยล่ะคันเดียวตัวล่องแต่ว่าจะบอกซื้อเอาหกตัวเดียวเลยมันจะคมมัน
เนี่ย
อืมจังสั้นตัวเนาะ
อ่า
อืม
พี่น้องเพิ่นอยากได้ยินตัวนี้แหละ
อืม เออนี่ตัวนี้เลย
เอาเด็ดเด็ด
สุด
เด็ด
สุดท่าทุบหำ
แมนเออ
ถ้าหกบ่มานี่ พ่อปีซ่านี่
บอกคันเลขพวกนี้สูตรนี่เนี่ย
ครับ
ย่อมเลย คันนี้สูตรข่อยปล่อยไปเนี่ย
อ่า
เออ ถือคือถือว่าถือก็แล้วไปเขาเนาะ
บ่ถือนี่เผาทิม
เออเขาเสียมรวด
บ่มาใส่ต่อไป
เออ มักกะติดตาม บ่มักกะพาน
ครับ
บ่ให้พ่อแม่พี่น้องเสียเงินเสียทอง ถ้าเสียพยาพิซาติดตามลงว่าสิรวยหรือสิจน
ครับ
ถ้าซื้อบ่ถือมาเอาเงินคืนนำพ่อปีซ่าหรือบ่
เออมาเอารถเออคันว่า
ครับ
โอ้ยงวดนี้คักเด้อพี่
ถือ เออ
อ่า
คัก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 สุด
น้อง
อ่า
ยอด สุดยอดคักเลย
คันบ่ถึกมาเอาเงินคืนมาสั่นพ่อใหญ่ปี
มาเอาเงินขึ้นรถ
อ่า
ซ่าว่าพี่น้อง
ผมว่าถือ
ถ้าบ่ถือมาเอาคืน
เอาขึ้นรถ
งวดนี้ตัวใด
ค่ะ ถือมา
ตัวใด
สองตัวนี่แหละครับมักเน้นคักเลย
อ่า
ตัวใดครับ
เงินน้อยงบน้อย
อืม
ซื้อสามตัวรถตูดไปหน้าซะรถ
ตัวใด
แปดเจ็ดเก้า หกแปดห้าเนี่ยสองตัวเนี่ย
จัดไป
จัดเต็มเลยครับพันคูณพันไปเลยเออ
เอากระดาษนี้แล้วนะ
นั่น
บอกไปครับ เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
อ่าสิโซ่ได้ป่ะเด้อ
ครับ
ไปตรวจสอบกันเด้อ
อ่าตรวจสอบเบิ่ง
เอาตรวจซะก่อน
อ่าตรวจสอบ
ถือบ่
เอาตรวจเบิ่งพอ
ตรวจ ตรวจ เนี่ย
อืม
มีตัวนี้แหละครับ มัดเดียวมัดตัวให้พ่อพี่น้อง มัดคักแล้วอีสูตรอุบลคนอุดร
เอาหันหัน หันมา
อ้าวส้มเลยครับ
อืมพ่อปรีชาอยากบอกแห้งว่าสั่นพี่น้อง มาบอกแล้วบาด
อยากบอกจนนอนบ่หลับ
นั่นมันละ อ่ามักกันชอบ เอามังยูทูบของพ่อสอพาโชคแม่นวลพาปังเด้อเนี่ย
อืมทีมงานครับ
คือเก่าทีมงาน
ทีม
ทีมงาน
คือเก่า
งาน
ตัวใดตัวใดก็สุดใดก็ว่าสิขายหน้าซื้อ
เลยครับ เออสุดสามตัวน่ะงดหน่อยทุนหน่อยทุนหน่อย
ครับ
ไม่ได้ลงทุนหลาย แปดเจ็ดเก้านี่ล่ะ หก
ครับ
แปดห้านี่นะครับ นี่ล่ะสองตัวท้ายก็เอารถเพิ่นน่ะ คือนี่แหละครับเบื้องรถเออ เออ
ถ้าหกบ่มา
หกโมงมาไม่ไอ้ตอนทำรถ
ให้ตอนทำ
เออเฮ็ดไปขี่มารถ
ไม่สิเป็นมันตัวบัดนี้
เอา
เป็นมันเออ
เด้อพี่น้องฟังไว้เด้อพี่น้อง
ฟังไว้ฟังไว้ คนเฮาอืมนี่ล่ะบ้านนี้
อืม
เจ้าสีโศกสีมันหรอกเจ้าว่าคัดใจข่อยบาดนี้
โอ้
โอ
สุดย้อดเลยบาดนี้อืม
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว
เนี่ยเนี่ยโศกคักๆบาดนี้แต่เบิ่งว่าเสียเป๊ะรถบัด
อืม
ปฏิว่าเบ้ยสุดยอดของพระเยซูชานอนสามตัวเต็มๆได้บัดนี้เฮ้เลยแล้วอืม เฮ้แท้
วิ่งหกนี่หกอยู่ใสอยู่ล่างหรืออยู่บนหก
มาทั้งบนทั้งล่าง
บัดบนมันคือบ่มีหกแต่นี่
เอาบ่มีจังไหน
มีติดล่างตัวเดียวคือแปดหกเท่านั้น
เอาก็หกแปดห้านี่เด้บ่มีจังไหนเด้อเนี่ย
มันอยู่สุดสามตัวเด้อพี่น้อง
เออเออหมุนเอานี่แม่คิดเอาเด้อเออ
อืม
เนาะ
บัดสองตัวมันหกหกแปดมันเอามาไว้ล่าง
เอาไปได้ทั้งหมดเออข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้ว่าดิ
อืม เอา บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหามันข้านขึ้นเทิงๆเนาะพ่อปีชาเนาะ
ครับครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อ่า เออข้านขึ้นไป
อืม
เออ
ทั้งเทิงมันตีลังกาบ่
ตีลังกาด้วย
อ๋อตีลังกาเป็นเก้า
เออครับครับครับแมนแมนเว้าถึกแล้วบัด
อ่า
อืม
นี่เว้าถึกใจครับแล้วบัด
คือแค่เลขงวดเนี่ย
ถึกแค่งวดเนี่ย
เอาลงก่อน
เอาเอาลงก่อนคุยกันบัดนี่
ครับครับครับ
ได้ยินว่ามาให้เลขนี่ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
พศเจนรวย
เจนรวยเออ
อ่าซื้อรถ
พอเฮห้าเจนรวย คันว่าเสียไปเบิ่งบ้านเพิ่นรถรวยเบิดทุกคนแล้ว เอาบ้านนึง รวยบ่รวยมันก็รวยอยู่แล้วนะ เทวดาคุ้มครองเพิ่นดีมัน
เออ เอาบัดนี่
ออกเบิดน้ำรถน้ำเรียกก็ออกเบิดวัดจ้านแม่นรถเล่าวัดเนาะ
เออ
เออออกไปทุกงวดวันเนาะ
ออกทั้งสองขั้นแล้วจะใครบ่ครับ
เออทั้งสองขั้นน่ะจะคักว่าคักเลย
<laughs>
เอาคิดเด้อเด้อพี่น้องเออ
สองเก้าแล้วล่ะ
เออ ก็เล่าไป ไปหาแอดมินหา YouTube เล่าก็ขี่ขั้นมันออกกันแล้วไปเลย
อืม
มันว่าพี่น้องก็เห็นน้ำเล่าเบิดเลยล่ะ
ขั้นถึงเลขบ่
ฮะคัดถึงเลขกันแล้ว
เงินเลขซื้อ โอ้
อืม อืมอืมรวยเบิดแล้ว
ด้วยย้อนพ่อปีชาติตัวนี้
โอ้ยคักกันเลยถ้าติดตามพ่อใหญ่
คันบ่เสียมาเบิ่งรถแม่นบ่
แมน
อืม
บ่เสียว่าเบิ่งรถถ้าติดตามพ่อใหญ่ปีศาจ บ่มือหนึ่งมือหนึ่งเจ้าก็สิรวยคือกันวันเนาะ
อ่า
อืม
อืม
คันบ่เสียมาเบิ่งบ้านพ่อสอรถ
มาเบิ่งกันรถวันเออ
แต่บ่มีหม้องจอดรถอ่ะ
จนไม่มีหม่องจอด บ่รวยแต่ข่อยดอกข่อยมักเล่นการพนัน
เอาเว้าไหมเดี๋ยวเว้าไป
หนึ่งสองสาม
ครับ
อ่า
วางไหน
เอามื้อนี้มาหยังพ่อปรีชา
มือนี่ คือมาปล่อยครั้งสุดท้ายปล่อยหวยครั้งสุดท้ายมื้อนี้
อืมงวดที่
มื้อนก็บ่มีอีกมื้อฮื้อก็บ่มีอีก
งวดที่ผ่านมาถือบ่ก็พอพิชา
เออมือผ่านผ่านมากก็ถือสามตัวเต็มเลยครับ
บ่
อ่า หกสองเก้าเต็มเต็มเลยหกสองเก้าก็ได้
อืม
แปดหมื่น
อุ
เออ้
ย
มานี่ควายก็ได้ อ่าสองเก้า สี่พัน
ครับ
ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าห้าอีกสี่พันกันรวมแล้วก็ได้แปดหมื่นแปดพันครับบาทครับ
นี่แต่ได้กับได้ตัวนี้พ่อปรีชางวดที่ผ่านมา
เออแมนแมน
วันนี้บัดนี้
บานปะ
เออ
เอาวันนี้ตัวใดเสียให้พี่น้องเพิ่นด้วย
อ่าให้รวยกับมี เท่านี้แหละครับ
เท่าไหร่ตัวใดตัวใด
สองตัวนี่ล่ะให้รวย
ตัวใด
เอ้า
ตัววงกลมไว้ล่ะ
ตัวใด
ตัวใดแน่
เราสิเ
เนี่ยสองตัวตัววงกลมไว้ล่ะ อืม เจ็ดเก้ากับแปดห้าเนี่ยครับ
เจ็ดเก้าก็แปดห้า
เออมักคักมักแน่เจ็ดเก้ากับแปดห้าเนี่ยว่า
อืม
อืมนี่นะ มักสุดยอดเลยเออ เออ แต่ว่าเล็กๆอันนี้บ่พ้นหรอก
ตัวใดหนีบ่พ้น
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้บ่ฮู้นี่ตัวใดครับ
เจ็ดเก้าแปดห้านะ
หนีบ่พ้นบ่ครับ
วิ่งหยังครับเพราะวิ่งหยังพอปีซ่า
บ่ วิ่งหกตัวเดียวครับ
วิ่งหกตัวเดียว
ครับ
กันหกบ่มา
หกมาให้ตอนรถครับคือเขา
อ่า ชุดท่าตอนตัวนี้
สุดท่าตอนเลย บวชอีกว่าสิจักเสียอีกพร้อมหมด
โอ้เป็น
ตามหมอบานนี่
เออครับว่า
เป็นเนี่ยพออยู่วัดใดเนอกบาทนี่
เออ เลขอันนี้ เลขสูตรอุบลนะครับสูตรอุบลคนอุดรเป็นผู้ให้วะเนอะพ่อไม่ใช่พิซซ่าเป็นโลกเทวดา
สิบหกกุมภาพันธ์
ขันพ่อให้ถึก พ่อให้ถึกลูกให้ถึกน้ำถึกรวยทั้งประเทศ
บ่ต้องไปเว้าหยังหลายเอาตัวมันที่เถือกให้พี่น้องฝากพี่น้องเพิ่นนี่โตใด
โตไม่ได้ถือครับ
ครับ
เออ เจ็ดเก้าแปดห้าเนี่ยครับ
เจ็ดเก้าก็แปดห้า
ครับ
สามตัวมีบ่ครับ
สามตัวก็มี อ่า แปดเจ็ดเก้า หก แปดห้าเนี่ยครับ
เท่านั้น
เท่านั้นนะครับ อืม
ตัวหมื่นคูณหมื่นพันคูณพันคือเพิ่นว่าน่ะมีบ่
เออ นี่กันยังสี่ล่ะตัวมุนพันพันพัน
ตัว อืม
เออ ตัวไทยก็ให้ เจ็ดเก้าแปดห้า
เจ็ดเก้าก็แปดห้า
เออไทยอีกตัวไทย สองตัวก็ร่วมกันโลดเพราะว่า
ครับ
ว่าให้ทอกันโลดนักบนนักล่าง
อ่า
สามเจ็ด สาม สี่ เท่านี้ล่ะ อันนี้เป็นเลขธูปสามสี่เนี่ย
เนี่ย
เออเลขธูปอยู่เฮียนก็มาเข้ากระบวนการ
เอา เอามายกให้พี่น้อง
กับเข้าเข้าสู่อุบลที่เขา
ครับเอามายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
อืม เอายกให้เบิ้งมัน
เอา
อ่ะ
เอา
เอาเบิ้งครับ
เว้า อืม
อืม คันมักก็ชอบ
อืม
จัดการรถครับคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านว่าเด้อไว้ไม่ทราบกับว่าใหญ่ผู้ใดทุกข์พยากน้ำดอกเงินท่องเที่ยวมันของหายากเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คิดเอารถอ่ารัฐบาลไทยคือวันจันทร์เนาะ
จัดการเลย
แม่นี่เนาะไอ้วันจันทร์นี่เนาะ
มาไป
ครับ
ครับ อ่า
มา
อ่าบ้านนี้พี่น้องสอ
แล้ว
ครับ
สอมาแล้วขออภัยเด้อขอลงเวทีตรงนี้แหละพี่น้อง
ครับครับครับ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ bye bye พ่อปรีชา bye bye เด้อครับ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเขาเด้อติดตามพ่อใหญ่ปรีชาไว้เด้อครับเข้ามาชมพศพาโชคและ
อืม อืม ครับ
ทุกผู้ทุกคนทีมงานของเพิ่นนี่แหละกดเข้ามาเลยนะครับเด้อพ่อแม่ช่องสิรวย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 คือผมนี่แหละส
ทีมงาน ครับ
อืม
าธุสาธุสาธุ
วันจันทร์
เลขวันจันทร์วันจันทร์
พ่อปีซ่า
ครับ
ผมว่าท่านนั่นมัน
นะ
เว้าให้มันเข้มแข็งกว่านี้นะว่า
โอ้ยอย่าให้
ว่าบางคนป่วยเว้ย